ไพ่เล่าเรื่องราวความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าในวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องราวความรักของใครให้เราได้ฟังนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ไม่มีการกำหนดหัวข้อเรื่องนะคะ แต่บีอาจจะสรุปคำสั้นๆนะคะ ไว้ตอนที่บีเอาคลิปลงนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในความสัมพันธ์นะคะ มาดูเรื่องราวในความสัมพันธ์นะคะ มาดูซิว่าไพ่จะเล่าอะไรให้เราได้ฟัง ใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ อืม แปดดาบ จริงๆขึ้นมาใบแรกเนี่ยเหมือนจะดีนะ แต่พอมาเจอแปดดาบเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกดีอะค่ะ มันลดลงนะคะ อ่ะ หกถ้วย ราชาถือดาบ โอเค พลังงานค่อนข้างหนักแน่นนะคะ The Hermit อืม มีเรื่องของความคิดเยอะจริงๆแหละ มีคนใจร้อนนะคะ ราชินีถือไม้ ใบนี้เป็นห้าเหรียญ กำลังหาวิธีทางในการแก้ไขปัญหานะคะเนี่ย ดูเหมือนยังไม่ได้เปิดใจคุยกันด้วยนะ เจ็ดดาบ สามถ้วยนะคะ ว้าว หกไม้ อ่ะ ใต้สำรับเป็นสามไม้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนะคะ ที่ไพ่ต้องการจะเล่าให้เราฟังเนาะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ในณเวลาเนี้ย สานความสัมพันธ์กันมาระยะเวลานานพอสมควรเลยค่ะ เพราะไพ่ใบแรกของความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นเจ็ดเหรียญ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นความสัมพันธ์กันด้วยความมั่นคง พัฒนาความสัมพันธ์กันมาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรียกว่าถนอมใจกันนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อาจจะมีบ้างที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีบ้างที่ระหองระแหงกัน แต่ช่วงนี้ ย้ำเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีประเด็นกันอยู่บ่อยๆ หนึ่งคนในนี้อะค่ะ จะเป็นคนค่อนข้างนิ่งๆ ดุๆ ตรงๆ นะคะ คำไหนคำนั้นชัดเจน อีกคนนึงค่อนข้างขี้หึง ขี้หวง ขี้เหวี่ยง ขี้วีน ใจร้อน ขี้น้อยใจนะคะ ขี้งอน อืม เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เวลาที่คนที่ขี้น้อยใจ ขี้งอนนะคะ น้อยใจเมื่อไหร่ งอนเมื่อไหร่ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็มักจะไม่รู้ตัว ก็เรียกว่าคนที่น้อยใจ คนที่งอนนะคะ ก็ต้องหายน้อยใจเอง หายงอนเอง มันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ย น่าจะประมาณสัก อื เก้าสัปดาห์นะคะ อ่า เก้าสัปดาห์ หรือ ตั้งแต่ในช่วง หกเดือน หกสัปดาห์ เก้าเดือน อะ ระยะเวลาประมาณนี้นะ ช่วงเนี้ยนะคะ เป็นช่วงที่ ทะเลาะบ่อย คุยกันก็ขัดใจกัน คือการขัดใจเนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นการขัดใจในลักษณะที่ว่า มีปากเสียงนะ อ่ะ ถึงแม้ว่าหนึ่งคนในนี้จะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วชอบพูดจาโผงผางใช่ไหมคะ ชอบใช้อารมณ์ แต่อีกคนนึงตอบกลับด้วยความเงียบ ตอบกลับด้วยความเฉย ตอบกลับโดยการไม่พูดอะไร อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์เหมือนสงครามเงียบเบาๆในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเนี่ยหลังจากที่ทุกอย่างอะค่ะ กระท่อนกระแท่นมาสักพักหนึ่งอะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันยังไปต่อกันได้หรือเปล่า เพราะว่าเจ็ดเหรียญนะคะ ขึ้นมาคู่กับ แปดดาบ ไพ่สองใบนี้เป็นพลังงานหลักของความสัมพันธ์เลยนะ มันบ่งบอกว่า ไอ้การที่เกิดสถานการณ์ของการสงครามเย็นในความสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้เดาใจกันไม่ออก เดาทางกันไม่ถูกนะคะ ทั้งที่รู้สึกรักกันมากนะ คู่เนี้ย ชอบกันมากนะ แต่ตอนเนี้ยมันรู้สึกเหมือนมันอยู่วง อยู่ภายใต้แรงกดดันบางอย่าง นะ หรืออยู่ภายใต้วงล้อมของพายุนะคะ เฮอริเคน อะไรก็ไม่รู้ล่ะ ที่มันแบบทำให้ใจอะค่ะ ไม่เคยสงบเลย แต่ถามว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันไหม ไม่นะ คนที่รู้สึกอะค่ะ คือคนที่ใจร้อนในความสัมพันธ์ บีไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือว่าเป็นเขานะ แต่ถ้าคุณเป็นคนนิ่ง และเขาเป็นคนใจร้อน บีก็บอกได้เลยว่าเขาเองในณเวลาเนี้ย ก็กระวนกระวายในใจอยู่ แต่ถ้ามันกลับกัน คุณเป็นฝั่งที่ใจร้อน คุณเป็นฝั่งขี้งอนนะคะ บีก็มองว่าคนที่วุ่นวายในใจก็คือคุณ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานตรงนี้มันสลับกันได้ ไพ่เขาเล่าออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วนะ เอ่อ พอเกิดความไม่เข้าใจใช่ไหมคะ คิดไปเอง นะ คนที่คิดไปเองคือคนที่ใจร้อนในความสัมพันธ์คิดไปเอง ไม่รู้ว่ามันจะยังไง เขาจะยังรักเราไหม เขาจะยังต้องการเราไหม ทำไมเขาถึงนิ่ง ทำไมเขาถึงเฉย ทำไมเขาถึงดูไม่ใส่ใจ ทั้งที่จริงๆแล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำค่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า มันเกิดอะไรขึ้น คือยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ยังอยู่ในจุดที่ดี ยังอยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไร เพราะเพราะหน้าไพ่ตรงนี้มันไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าอะไรนะ แต่มันจะมีคือลักษณะของนิสัยที่แตกต่างกันเท่านั้นค่ะ แล้วหกถ้วยใบนี้นะแม้ว่าบางคู่เนี่ยจะมีความแตกต่างทางด้านของอายุ แต่บีก็มั่นใจว่าคุณทั้งสองคนมีความผูกพันซึ่งกันและกันมาก แล้วคู่ของคุณเนี่ยค่ะก็มีพลังงานของโซเมทด้วย นะ มีพลังงานของคนที่เคยเป็นคู่กันนะคะแล้วก็มาเจอกัน อืม ก็เรียกว่าคนคนนี้เป็นหนึ่งในคู่ของคุณที่ได้มาเจอกันนะคะ ในช่วงชีวิตหนึ่งของคุณ แต่ถามว่าจะได้อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าไหม ถ้าเรื่องราวนี้อ่ะใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีไพ่หกไม้ขึ้นมา นั่นก็คือการที่ความสัมพันธ์นี้จะสามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ได้เป็นครอบครัวกัน ได้เป็นฝั่งเป็นฝา ได้เป็นการตกลงปรงใจที่จะสร้างทุกอย่างไปด้วยกัน แล้วก็มีอนาคตร่วมกันจริงๆแหละ แต่จะอยู่กันได้ยืดไหม อยู่กันได้ยาวไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวในความสัมพันธ์นะ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นนั่นคือการที่คนที่กระวนกระวายใจเนี่ย ก็ยังไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะถามนะคะ อีกฝั่งหนึ่งสักเท่าไหร่ ยังเก็บเอาไว้นะคะ ยังไม่ ไม่พูดมันออกไปอ่ะ มันเลยทำให้ก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดีไงคะ เพราะการไม่พูด มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเงียบ เพราะอีกคนนึงก็ไม่รู้ตัวเลย อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ย การที่เราน้อยใจเองแล้วเราหายเองนะ ถ้าเป็นฝั่งของคุณนะคะ มันก็เหมือนกับว่าในครั้งเนี้ย ก็จะต้องเป็นแบบนั้นค่ะ คุณก็ต้องหายเองแล้วก็กลับไปคุยกันแบบปกติ อืม ทุกๆอย่างมันก็กลายเป็นไปว่าในความสัมพันธ์เนี้ย การที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดำเนินไปกันแบบราบรื่น แล้วเป็นอนาคตระยะไกลของกันและกันได้จริงๆอะค่ะ มันคือการที่เข้าใจในลักษณะนิสัยของอีกฝั่ง เพราะอย่างที่บีพูดไปว่าถ้าฝั่งคุณเป็นคนที่ใจร้อนฝั่งเขานิ่งแล้วเขาก็ไม่ได้รับรู้อะไรตรงนี้เลย แล้วอนาคตวันข้างหน้านะคะ มันก็จะยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่บีเห็นไพ่ The Hermit ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยอะค่ะ ก็มาจากกระบวนการความคิดที่ฟุ้งซ่าน ถ้าฝั่งคุณเป็นฝั่งที่ฟุ้งซ่าน คุณต้องลดกระบวนการความคิดที่ฟุ้งซ่านนี้ลงมา เมื่อคุณเอ่อเข้าใจในความเป็นตัวของเขาว่า เออ เขาก็เป็นคนที่ชัดเจนคนนึงนะ เขาก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ เขาก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้นอกลู่นอกทางนะคะ แม้ว่าจะมีเวลาให้กันน้อยลงอะ แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย การที่คุณทำความเข้าใจเขาและประคับประคองความสัมพันธ์อะ ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอนาคตระยะไกลๆของกันและกันได้จริงๆค่ะ อ่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่อยู่ในใต้สำรับนะคะ สามไม้ แปดถ้วย แล้วก็หนึ่งถ้วย นั่นคือการที่เราจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นได้เริ่มต้น เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันในอนาคต เพราะถ้าเรายังเอาแต่ใจตัวเองถ้าเป็นฝั่งคุณนะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะวนอยู่ในจุดเดิมๆ นั่นคือการที่ไม่สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่สงบสุขได้ ทุกอย่างมันจะวนนะคะ วนอยู่ในความคิด วนอยู่ในความไม่เข้าใจแล้วความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเริ่มห่าง เพราะความสัมพันธ์มันเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัด ความสัมพันธ์มันเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อย ความสัมพันธ์มันเริ่มรู้สึกถึงความเบื่อหน่าย แล้วก็ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์ จนในที่สุดคนที่นิ่งๆเฉยๆมาตลอดในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะฟันดาบโชะเลยว่าเราจบกัน เพราะเธอไม่เข้าใจเราเลย มันอาจจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ในอนาคตอะ เพราะสิ่งหนึ่งเลยนะ กับคนที่นิ่งๆนะคะ อันที่จริงแล้วในใจของเขาเองอะ คือเขาเป็นคนที่มั่นคงในใจ มั่นคงในรัก เขาก็จะไม่ทำอะไรที่ทำให้อีกคนนึงเสียใจนะคะ แต่พอเขาได้รับผลกระทบจากการที่คนที่ใจร้อน คนที่เอาแต่ใจตัวเองเนี่ย ทำขึ้นมาบ่อยๆอะค่ะ คนคนนี้จากที่เคยอดทนน่ะ ก็อาจจะทนไม่ไหวอย่างที่บีพูดไปว่า ก็ฟันดาบฉับลงมาเลยว่าเราพอกันแค่นี้เถอะเราคงไปกันไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ อนาคตความสัมพันธ์น่ะ มันก็ต้องหยุดลงนะคะ อืม พอเรารู้แบบนี้แล้ว แล้วเราต้องการให้ความสัมพันธ์ของเรา มันสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้แบบราบรื่น เติมเต็มซึ่งกันและกัน แล้วเป็นความสุขของกันและกันในระยะยาว เราก็ต้องเข้าใจในความสัมพันธ์ เพราะอนาคตความสัมพันธ์นี้เป็นอนาคตความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนะคะ อนาคตความสัมพันธ์นี้เป็นอนาคตความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ทุกอย่างจะได้รับการเติมเต็มเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสม ในการเป็นครอบครัวหรือการที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะ ยังไงในความสัมพันธ์นี้มีโอกาสแล้วก็เยอะมากด้วย ถ้าคิดกัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ บีให้เลยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นครอบครัวกันในอนาคตนะคะ แต่แค่ว่าในณเวลาเนี้ย คนที่คิดเยอะ คนที่คิดมากในความสัมพันธ์ คนที่คิดเองเออเองอะค่ะ จะต้องเปลี่ยนพลังงานความคิดของตัวเอง เพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาอยู่ในจุดที่สมดุลหรือจุดที่สามารถประคับประคองด้วยความเข้าใจ แล้วความสัมพันธ์มันจะเดินไปข้างหน้าได้นานมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ แต่ต้องอาศัยความเข้าใจนะคะ อืม เห็นไหม ไพ่ของครอบครัวขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ เนี่ย แล้วตามมาด้วยไพ่แห่งรอยร้าวน่ะ อ่า ไพ่ของคนเก็บอารมณ์นะคะ อืม ไพ่ของการเป็นคู่กันเห็นไหม อ่ะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความฟุ้งซ่านเนี่ย อาจจะมาจากสิ่งที่คนอื่นพูดมา เราก็คิดตามกันนะคะ มันก็เลยกระทบกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย พี่ Oracle ก็มาย้ำให้กับพี่ทาโร่ว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเป็นอนาคตร่วมกันได้จริงๆ แต่จำเป็นต้องตัดหรือว่าสลัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันอาจทำให้รอยร้าวนั้นใหญ่มากขึ้น จะต้องแก้ไขปัญหาให้ถูกจุด จะต้องเข้าใจในความเป็นตัวตนของอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ แล้วความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นความเติมเต็มซึ่งกันและกันในระยะยาว เพราะความสัมพันธ์นี้ยังไปด้วยกันได้อีกไกลมากๆเลยค่ะ แต่ต้องอาศัยความเข้าใจนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเข้ามาแทรก ไม่มีอะไรเข้ามาซ้อน มีแค่ความคิดนะคะ ความคิดที่เราอาจจะคิดเองเออเอง หรือมีใครมาพูดให้เราคิด มีใครมาพูดให้เราระแวง ทั้งที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้มีอะไรเลยอ่า พี่นางฟ้านะคะบอกว่าความสัมพันธ์นี้น่ะ จริงๆแล้วคุณทั้งสองคนเนี่ยมีเคมีที่เข้ากันมากๆเลยนะ True Love ใช่ค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของรักแท้อย่างไม่ต้องสงสัย หน้าไพ่ในวันนี้เป็นหน้าไพ่ของคนที่เกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆ แต่มันจะกลายเป็นรักแท้ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับฝั่งของคนที่ใจร้อนนะคะ บีไม่รู้นะว่าเป็นคุณหรือว่าเขาที่ใจร้อน แต่ถ้าเป็นคุณบีก็เตือนคุณเลยนะคะว่าถ้าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์มั่นคงคุณก็ต้องเปลี่ยนนิสัยตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเขา อ่า ถ้าเรามีเวลาในการคุยกันนะคะ เลือกบรรยากาศที่สบายๆนะ อย่าไปเลือกบรรยากาศที่กดดันในการคุยกันนะคะ เมื่อเราได้บรรยากาศที่สบายๆแล้ว โอเค บรร- บรรยากาศมันเป็นใจแล้ว เราลองเปิดใจคุยกันนะคะ คุยกันแบบว่าคุยกันเล่นๆ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องจริงจังในการพูดคุย เราค่อยใส่กิมมิคในการจริงจังอะเข้าไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วการพูดคุยอะมันก็จะจบลงด้วยดี แต่ถ้าเรากดดันตั้งแต่แรกเลย ไม่ดีแน่นะคะ แบบนั้นน่ะ อ่ะ พี่นางฟ้าใบนี้นะคะบอกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงก็มีโอกาสที่จะไปได้ไกลแน่นอนนะคะ New Love จะได้มีการเริ่มต้นเส้นทางความรักเส้นใหม่ด้วยกันด้วยนะคะ นั่นก็คือการเลื่อนสถานะนี่แหละ อ่ะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติม ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่ยี่สิบห้า ราศีกุม หรือคนที่เกิดวันที่สิบเอ็ด และราศีมีน หรือคนที่เกิดวันที่สิบสอง ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี สามสิบสอง สามสิบเจ็ด สี่สิบสี่ ยี่สิบสาม และ สามสิบสี่ นะคะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ